ฮัลโหลทุกคน ว่ามาแล้วมาอีกแล้วจ้ะนี่ใครอยากเห็นป่าไผ่ป่าหน่อไม้เนาะเดี๋ยวแพทจะถ่ายดูมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina วันนี้แพรเขามาเดินแบบมาดูเฉยๆก็มีหลายหน่อก็เลยเดี๋ยวจะถ่ายดูไปน้อง คือเว้ยวันนี้ ช่วงได้หลายหน่ออยู่เด้ นี่ให้ดูได้ไปแล้วนะ คนเดินหลายด้าพาดู ฟึบฟึบ นี่ยังไม่ได้เข้าข้างในเลยนะข้างในก็มีอย่างไร นี่จ้ะ ป่าหน่อไม้ เดี๋ยวไปหาลูกเขากันแป๊บหนึ่ง หน่อ มันก็ไม่ใช่หน่อใหญ่เนาะแต่ว่ามันก็ แกงอร่อยอยู่จ้ะ มันจะบินแล้วดา มันบินแล้วก็มี ปึ๊บเดี๋ยวพาเขาไปใน นี่ ออกมาแล้วพี่น้องนี่ เห็นไหม นี่ นี่ นู่นอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยว อ้อมไป หน่อหนึ่ง กำลังพอแกงนี่ นี่ เดียวนี่ มาดูเด็กน้อยแต่เด็กน้อยมันออกมาเดินกันเลยก็เลย ตามลูกมานู่นทางในมันมีเดี๋ยว เราจะไปอ้อมไปเขาฝั่งหนึ่ง อันนี้จุดอ่อน อ๋อ นี่ ขึ้นเยอะเลยปีนี้ ฝนมันตก หน่อนี่ยาวแล้วเพราะว่าจะไม่เอา หมุนจ้ะ อันนี้ก็ยาวแล้วอันนี้ได้ นี่ นี่เนาะ เยอะเด้อ เห็นแบบนี้ นี่ หา หา นี่ ฟึบ นี่อีก นี่ เออ วันนี้เยอะเว้ย สงสัยฝั่งเดียวก็พอเลยละมั้งเนี่ย นี่ วันนี้เห็นแต่หน่อไม้เต็มๆ เลยพี่น้อง นี่ สองหน่อ นี่ นี่ อีก คู่ มาคนเดียวแล้ววันนี้ นี่อีกจ้ะ นี่อีก โอ้ วันนี้มีเยอะเว้ย ว้าย ดีใจ นี่ หา หา ป่าไผ่ ป่าหน่อไม้ คนให้กำลังมันเลย หน่อไม้อย่างมากกว่านี้เว้ย เฮ้ย สนุก สนุก ดู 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 เดี๋ยวไปหาต่อ นี่จ้ะ ไหน นี่อีก นี่ ได้แล้วทุกคน ดู รอบนี้ได้เยอะกว่ารอบที่แล้วพี่น้อง ป๋าโทรหาพี่เมื่อกี้ว่าอยู่ไหนวะ เขาบอกว่าให้อยู่กอไผ่ นางขำ นางบอกว่าเอาถุงมาให้ดา นางขำใหญ่เลย นี่ ว้าย นี่ เห็นไหม ขึ้นเรียงกัน สามหน่อสี่หน่อเลยพี่น้องเอ้ย หน่อนี่ว่าจะไม่เอาก็ไม่ได้ นี่ใหญ่ นี่ นี่ โอ้โห สุดยอดเลยวันนี้ โคตรดี แพรก็ใส่กางเกงขาสั้นตามระเบียบจ้ะ หา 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 โอ้ ป๋ามา เห็นไหม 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 ป๋าขี่สเต็ปมา ป๋า you see me น่ะ You see me น่ะ ป๋ามาตามเมีย ได้มีแบ็คไหม สุด แป๊บนึง แป๊บนึง ที่เก็บเมื่อกี้นี่ทุกคน ไปหมดเลย เดี๋ยวเอานี่ออกไป ไปรวมกับกองข้างนอกก่อน นี่เห็นไหม ป่าไผ่ นี่ ฝั่งนี้แพรยังไม่ได้นี่เลย มีอยู่นะ เห็นไหม เห็นอยู่นะ ดู เห็นหน่อมันอยู่นะ เห็นไหม ฟึบ ฟึบ นี่อีก อ่อน นี่ ดู ที่กองไว้ตรงนี้เอาออกไปยังวะ อย่างเยอะวันนี้น่ะ นี่มันน้อย ไว้ก่อนนะ ให้มันเป็นกอ นี่ โอ้ หน่อไม้หน่อส่ำนี้นะ ทุบแกงเลยพี่น้อง นี่ ทุบแกง ทุบแกงเลย นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง นี่ มีสองฝั่ง ตรงนี้ก็เข้าได้ ไปดูฝั่งนี้นิดเดียว มีไหม อุ้ย เดี๋ยวหน่อหนึ่ง อีก โอ้ หน่อไม้กำลังขึ้น นู่นทุกคนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นกอไผ่เนาะแต่แพ้คือจะไม่เข้าไปดอกจ้ะเลือกเข้าไปสักนิดปะ จะดูแต่งตัวมาเก็บหน่อไม้เถอะ น้องเลย
เฉย
I'm not go in there ได้ไป พูดไหนล่ะแบ็ค
Wacht ik nog naar huis gaan.
เอาจะกลับบ้านเหรอเด่น
Oh? Wat je naar huis?
นี่ได้ ยังเยอะ ไปเดี๋ยวเราไปแกะกันนั่งแกะอยู่บ้านพี่น้อง ไปทำกับข้าวก็ไปทำกับข้าวจ้ะ นี่ผลงานมาแป๊บเดียว ได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราไปแกะ แกง เย็นนี้ แหละไปกลับบ้าน ไปแกะหน่อไม้กันดีกว่าคนมาเอาหน่อไม้กลับบ้านไปแม่ไปด้วยได้ไหม
Pak maar.
เดี๋ยว ไปเราจะกลับบ้านละ แป๊บนึงมาบ้านแล้วดู ขี่สเต็ปมา จะเก็บหน่อไม้ ป้าเดินมาป้าจะขี่สเต็ปมา ตรงนี้มันเป็นหินมันขี่มาได้ เมื่อกี้ตอนขี่มันถ่ายได้พี่น้อง มันก็จะทุลักทุเลนิดหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราไปแกะหน่อไม้กันดีกว่า มาดูผลงานเราทุกคน เยอะ บอกเลยว่าเยอะรอบนี้ แกง แกงเลย นั่งปอกนั่งคุยกับทุกคนไปหนึ่งจ้ะ น้องก็งามอยู่ สวยเนี่ย แล้วก็จะแกะแกะแกะไปเรื่อยๆทุกคนมีดไปหายอันนึงเลยนะฮะไม่เห็นเลย มันมีแค่หนานี่เนาะทุกคน ก็ที่มันแบบหน่อใหญ่ๆเนี่ยมันมีอยู่อีกที่หนึ่งเพื่อนเพเคยไปเก็บแต่ว่าเพไม่เคยไปอันนี้มันที่ไปเก็บก็เพราะว่ามันอยู่หลังบ้านเลยทุกคนมันไม่ไกลไง2 นาทีเดินไป นี่ มันก็ได้หน่องามอยู่เด้ เมืองนอกเนาะ แพน่ะชอบกินแกงหน่อไม้ แพก็ต้อง ต้มนี่ ต้มกินกับน้ำพริกกะปิก็เลยนะอันน้อยๆอย่างนี้นะ โอ้ได้หลายเมนู ยอดมันยาวถึงได้แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ดี ดีกว่าไม่มีกิน ถ้าหาจริงก็ได้อีกหลายนะนี่นะ แต่ว่าแพทก็เอามาแต่พอกินเนาะ ก็ไว้ให้มันเป็นกอดา ไว้ให้มันขยายเผ่าพันธุ์เนาะพี่น้อง เอามาหมดเลยก็ ทีหลังจะไม่มีกิน อันสูงๆ ที่มันบินแล้วแพทก็เอาไว้ให้มันอยู่ เป็นถ้าแต่ว่ามันหน่อใหญ่จริงแพทก็หักมานิดนึงแบบนี้ อันนี้แถวบ้านแพทเคยไปเก็บนะ ตอนเป็นเด็กน้อยนะ หน่อจูดนะพี่น้อง เคยเห็นไหมหน่อจูด เป็นแบบหน่อทำนี่แหละ เอามาทุบแม่ เอามาทุบๆ แล้วก็แกงให้กินอะ อร่อย หวานเจี๊ยบ หวานจ้อย มีใบนางรัก เห็ดไม่มี มันไม่ได้แกะยากนะเนี่ยน่ะ แป๊บเดียว หน่อน้อย หน่อน้อยก็เอา ที่ตอนมันไม่มีน่ะ นิดหน่อยก็เอา แต่อีกฝั่งหนึ่งแพทไม่ได้เข้าไปเลยจ้ะ ไปเดินแค่ใกล้ๆ หรือว่าเดี๋ยวเย็นๆ รอเย็น อาจจะกลับไปอีก รอมันค่ำกว่านี้แบบ ให้มันไม่มีคนเดินก่อน เดี๋ยวแพทจะเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าแพทยังไม่หาดีเลยเมื่อกี้เนี่ย แบบหาแบบรีบๆ ป้าก็ตอนนี้ป้าไปหาลูกแล้ว เดินไปหาลูก มาก่อน แพทจะแกะหน่อไม้ เด็กน้อยก็ยังไม่มาบ้านเลย วันนี้ไปทำข้าวมันไก่ ให้เดี๋ยวไปแพทขอแกะไปเรื่อยๆ ก่อน เดี๋ยวก็ค่อยมาดูตอนเสร็จพี่น้อง ยังเยอะพี่น้อง เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำเป็นเมนูอะไรกัน เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะพี่น้องเอ๋ย เสร็จแล้วจ้า อุ้ย หน่อไม้สดๆ ไปแล้ว เสร็จจ้ะพี่น้อง ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้กันเนาะ เพราะว่าจะไปทำหน่อไม้แล้วจ้า จะไปต้มกินพริกกะปิ ไป